สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราพี่น้องครับ เดินทางมาไกลพอสมควรวันนี้แต่ว่ารับรองว่าพี่น้อง FC ได้ชมของดีแน่ๆพี่น้องครับวันนี้ผมมา ฟาร์มของเฮียวินัยนะครับนะได้ยินข่าวว่ามีพ่อพันธุ์ อนาคตพ่อพันธุ์เลยนะครับนะที่นี่ สวยๆอยู่ตัวหนึ่งนะฮะวันนี้ผมจะพาพี่น้อง นะฮะมาชมพร้อมๆกันเลย ไปติดตามกันครับ พี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมานี่ฮะ ยืนจังก้าอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยครับนี่คือ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ สุดจริงพี่น้องครับ ใหญ่ยาวลึกอยู่ที่นี่หมดพี่น้องครับ <coughs> นี่คืออนาคตพ่อพันธุ์ ของ ภาคตะวันออกเลยก็ว่าได้พี่น้องครับเนี่ยฮะ ตอนนี้ผมอยู่กับเฮียวินัยเฮียสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
ครับผมเฮียที่นี่เขาเรียกพิกัดหมู่บ้านอะไรครับ
ตำบลแปลงยาว
ครับผม
อำเภอ แปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับผมครับผม
ครับ
เบอร์โทรติดต่อครับเฮีย ครับ ครับ
081-374-3099
ครับผมอ่ะเข้าเรื่องเลยพี่น้องครับ <coughs> เฮียครับตัวนี้เป็นใครมาจากไหนเฮียพอจำได้ไหม
อันนี้เป็นวัวนำเข้ามาครับ
ครับผม
มาจากฟาร์มมาริโน่
ครับผม
ครับ
ชื่อว่าเจ้า
ทองคำ
ครับผม
969ครับ
ครับผมชื่อไทยนะครับพี่น้องครับเจ้าทองคำ969นะฮะ นะครับ ส่วนชื่อที่มากับใบเพชรนะครับพี่น้องครับโมริโนแลนเชส นะฮะ โมริโนแลนเชสจำชื่อนี้ไว้พี่น้องครับ หรือว่าชื่อไทยก็คือเจ้าทองคำ969 นะครับ พ่อของเขาคือ Smoking Gun พี่น้องครับ 109/7 นะฮะ Smoking Gun ก็เป็นลูกของ Winchester Magnum นี่คือสายพ่อพี่น้อง โอ้โห ฟังจากสายพ่อแล้วเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆครับ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวผมให้ชมวัวไปด้วย เดี๋ยวผมจะ บอกสายแม่อีกทีนึงนะครับ แม่คือ Lady Rumera นะครับผม Lady Rumera เป็นลูกของ JDH นะครับ Elmo Manso นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สายพ่อสายแม่นะฮะ ปู่ย่าตาทวด เดี๋ยวใครอยากรู้มาดูใบเพชรได้นะฮะ ส่งใบเพชรให้ดูได้ แต่วันนี้นะครับ <coughs> ที่มาวันนี้ก็คือนะฮะนี่แหละครับ โชว์ครับพี่น้องครับ แล้วก็ พูดง่ายๆว่าโปรโมทนะครับ โปรโมทพ่อพันธุ์ อเมริกันบราห์มันเลือดร้อยนำเข้าพี่น้องครับ จุดเด่นของเขานะฮะ เฮียพูดนิดนึง จุดเด่นของเขามีอะไรบ้างเฮีย
ก็หนาลึกครับ
ครับผม
หนาลึกลึงกระชับ
ครับ
ขาใหญ่ครับแล้วก็เนื้อหนังดี
ครับผม ครับ
ครับ
อ่ะฮะ ก็เดี๋ยวผมให้ดูส่วนท้ายก่อนนะครับ ดูวัว ดูที่หางครับ เป็นไงพี่น้อง โอ้โห แขนผมนี่ไม่ต้องเอาไปเทียบฮะ ต้องเอาขาเทียบแล้วครับ โคนหาง นะฮะ ผู้หางสุดลงมาเกือบถึงพื้น ไข่ดำครึ่งใบ พี่น้องดูเอา ไข่ดำครึ่งใบนะครับ กระทู้ขาหลัง สวยจริงๆ
อา
นะครับ
ยุ2 ปีฝ่า
อายุประมาณ 2 ขวบกว่าๆนิดๆนะฮะ นี่คือด้านข้างของลำตัว นะครับ ด้านข้างของลำตัวเจ้าทองคำ นะครับ 969 ด้านหน้าบ้างพี่น้องครับ นี่คือหน้าตาอันหล่อๆของเขานะฮะ เฮียนำเข้ามานานหรือยังครับตัวนี้
นำเข้ามาประมาณ6 เดือนแล้ว 6-7 เดือนแล้วครับ
ครับผม อนาคต กับเขาวางไว้ว่ายังไงครับผม
ก็จะไปรีดน้ำเชื้อครับ
ครับ
ราคาเป็นกันเอง
ครับผม
ครับ แต่ราคายังไม่ตั้งครับราคายังไม่ตั้ง
มีแผน ครับผม มีแผนจะไปวันไหนเฮีย
ก็ประมาณวันจันทร์นี้ครับ
วันจันทร์ที่จะถึงนี่คือประมาณวันที่
ใช่ใช่ ครับผม
17 ที่ฟาร์ม
ก้ามปูฟาร์ม
ก้ามปูฟาร์ม
ครับ
จังหวัดอะไรเฮีย ก้ามปูฟาร์มอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ ตัวนี้ก็คือ จะนำไปรีดน้ำเชื้อเร็วๆนี้พี่น้องครับ อายุ 2 ขวบกว่า อนาคตพ่อพันธุ์ นะฮะพี่น้องเห็นจุดเด่นอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่าครับตะโหนกใหญ่มากพี่น้องดูเอา นี่ฮะ ลำตัวยาวแผ่นหลังตรงนะฮะตัวนี้เนี่ยเหมาะที่จะไปปรับแก้แม่พันธุ์ที่หลังเส้นหลังไม่ตรงตัวนี้ผมว่าเอาไปแก้ได้เลยนะครับ อันดับที่ 2 กระดูกพี่น้องครับ แม่พันธุ์ที่ กระดูกเล็กๆแข้งขาเล็กๆขาไม่ตรง เอาตัวนี้ไปแก้ได้เลยนะครับ โอ้โหใหญ่จริงๆพี่น้องนี่ฮะ ส่วนสูงประมาณ 160 ถึงไหมเฮีย
ครับประมาณนั้นครับบวกลบ
ครับ ครับบวกลบเนาะ
ครับผม
จุดเด่นคือเรื่องของกล้ามเนื้อพี่น้อง ให้ดูกล้ามเนื้อท้ายครับ นะฮะ ลึกมากๆครับหย่อนลงมาจนเกือบจะถึงข้อขาแล้วนะครับนี่วัวยังไม่เต็มที่นะพี่น้องนะ วัวยังโตได้อีกเลย นี่ครับ โอ้โหเฮียคิดยังไงถึงเลือกตัวนี้ครับเห็นตอนแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็ชอบมันนะครับชอบมันสีมันสวยดีแล้วก็เนื้อหนังมัน
ครับผม ครับ
หนาดี
ครับคิดว่าไปได้แน่ๆใช่ไหม
ครับกระดูกใหญ่ครับ
ครับพี่น้องครับให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะนี่ฮะตัวนี้นำเข้าจากอเมริกานะครับนะ เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ที่ผมอยากจะแนะนำพี่น้องเหลือเกินนะครับนะ ราคาน้ำเชื้อยังไม่ได้ตั้งใช่ไหมเฮีย
ยังครับยัง
แต่บอกได้เลยว่าเกษตรกรจับต้องได้
ครับ
ไม่บวกราคาจนเวอร์จนเกินไป
ครับ
สามารถ ซื้อได้เลย
ราคาเกษตรกร
ราคาเกษตรกรครับผม เป็นไงบ้างครับพี่น้องครับผมว่าโอ้โหสุดจริงๆพี่น้องครับ ตัวนี้คืออนาคตพ่อพันธุ์ของโซนภาคตะวันออกเราเลยทีเดียวนะครับก็ ฝากเจ้าทองคำนะครับไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะฮะของพี่น้องนะครับเวลาที่อยากจะ ผสมวัวสักตัวหนึ่งก็นึกถึง น้ำเชื้อของ เจ้าทองคำนะครับเอาละครับพี่น้องครับเหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ